หรือว่าพ่อจะลองไปขอร้องไอ้ พี่วงอีกสักทีวะ
ไม่ไม่ได้นะ หัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่ได้
อ่ะ นี่เองดูสิ แม่เองเนี่ยเห็นคนอื่นดีกว่าผัวตัวเองเว้ย
พี่ผันไม่เข้าใจหรอกพี่ผันไม่ใช่ฉันพี่ผันไม่รู้หรอกว่าฉันอาดอั้นขนาดไหน
อะไร
แม่แม่แม่
อะไรแม่เวียงอะไรเนี่ยทำอะไรจะมาถอดเสื้อฉันทำไมเนี่ยแม่เวียงเล่นอะไรเนี่ยมาถอดเสื้อฉันทำไมเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่มัน
เฮ้ย
อะไร
มัน
พ่อ
อะไร
เคลื่อนขึ้น
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
แล้วเคลื่อนเป็นรูปหัวใจด้วย
ใช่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 
ตอนนี้เป็นสีขาว อีกไม่นาน มันคงกลายเป็นสีแดง แล้วฉันจะทำยังไง ฉันจะทำยังไง ฉันจะทำยังไงดี
แต่เองจะเป็นฮีโร่
ฮีโร่ในใจเองใช่ไหม
เป็นวีรบุรุษของคนทั้งประเทศ
วีรบุรุษของทั้งประเทศเลยเหรอ
เราจะร่วมแรงกันถอนรากถอนโคนคนชั่วให้หมด
เฮ้ยตำรวจ
เฮ้ย รอเลยวันนี้ตายคู่แน่นอนทั่ว
เฮ้ย ตาแม่งระวัง
แต่ตาขาดทั้งคู่เลยแม่
ทั้งคู่เหรอ
เธอทำให้รัก ให้รู้ว่ารักแท้เป็นอย่างไร